สวัสดีครับ พบกับคู่มือการใช้งานระบบบริการลูกค้าออนไลน์ในส่วนของการแจ้งชำระเงินบิลขนส่ง ก็ให้เปิดเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ไปที่ www.zmemo.com/shipping หรือ cmemo.com/shipping ครับ เนี่ยครับ ตามในภาพครับ แล้วก็จากนั้นก็ให้ทำการกด Enter เข้าไปนะครับ และจะพบกับหน้าจอล็อกอินนะครับ ให้ทำการกรอก Username และ Password ของคุณลูกค้า โดย Username จะเป็นรหัสของลูกค้าหรืออีเมลนะครับ และ Password ก็คือเบอร์โทรศัพท์ของคุณลูกค้าครับ เนี่ยครับ เมื่อล็อกอินเข้าไปเสร็จจะพบกับเมนูหลักให้ไปที่จัดการบิลขนส่ง หรือออกใบแจ้งค่าขนส่ง จากนั้นก็ให้ทำการเลือกรายการนะครับ ซึ่งในส่วนนี้จะเป็นสำหรับดูว่าบิลนี้อยู่ในขั้นตอนที่เท่าไหร่ และส่วนนี้สำหรับตรวจสอบสถานะของบิลครับ จากนั้นก็ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนของเงื่อนไข ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 8 ขั้นตอนดังนี้ครับ ก็หลังจากดูครบ 8 ขั้นตอนแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือกในส่วนของขั้นตอนที่ 2 นะครับ แล้วเราจะเห็นว่ามีอยู่ 1 บิลที่รอให้คุณลูกค้าได้คลิก เพื่อทำการดำเนินการต่อครับ ให้ทำการคลิกเข้าไปครับ และนี่ก็คือปุ่มสำหรับโหลดแบบฟอร์มใบแจ้งค่าบริการในแบบของ Microsoft Excel ครับ และนี่คือปุ่มตัว i สีน้ำเงินที่จะเอาไว้สำหรับดูว่าบิลนี้ได้อยู่ในขั้นตอนที่เท่าไหร่ครับ ให้ทำการคลิกเข้าไปครับ จะเห็นว่าบิลนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนที่ 2 นะครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่คุณลูกค้าต้องดำเนินการนะครับ ก็ปิดไปครับ และให้มาคลิกที่ปุ่มแจ้งชำระเงินครับ เพื่อดำเนินการต่อครับ ระบบจะพาคุณมายังส่วนของรายละเอียด Tracking Number ที่คิดค่าใช้จ่ายในบิลนี้ ให้เลื่อนลงมาดูที่ข้อมูลของลูกค้าครับ ทำการเลือกช่องทางชำระเงินครับ นี่ครับ ให้ทำการเลือกนะครับว่าชำระเงินด้วยอะไร จากนั้นก็ให้มาทำการระบุยอดเงินที่ชำระครับ และให้มาทำการเลือกวันที่ทำการชำระเงินครับ และตามด้วยเวลาครับ ถัดมาก็คือหมายเหตุครับ เป็นช่องที่มีไว้สำหรับกรณีที่ลูกค้าต้องการจะฝากข้อความถึงเจ้าหน้าที่ครับ แล้วก็มาทำการเลือกธนาคารครับที่ได้โอนเงินเข้ามาครับ จากนั้นก็ให้ทำการกดยืนยันข้อมูลครับ และทำการส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการในขั้นตอนต่อไปครับ ซึ่งจากนี้เราจะเห็นว่าบิลนี้ได้อยู่ในขั้นตอนที่ 3 แล้วนะครับ จากขั้นตอนที่ 2 ก็ให้ลูกค้าทำการตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งนะครับ เนี่ยครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าบิลเนี้ยได้อยู่ในขั้นตอนที่ 3 เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายบัญชีจะทำการดำเนินการต่อไปในขั้นตอนนี้ครับ ก็ให้มาย้อนดูอีกทีครับ มาดูที่เงื่อนไขครับ และมาดูที่ขั้นตอนที่ 2 ครับ ซึ่งเราจะพบว่าไม่มีบิลอะไรแล้วนะครับ ที่อยู่ในขั้นตอนที่ 2 ที่คุณลูกค้าต้องดำเนินการ ให้มาดูที่ขั้นตอนที่ 3 ครับ และจะเห็นว่ามีอยู่ 1 บิลนะครับ ที่รอเจ้าหน้าที่ฝ่ายบัญชีดำเนินการครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ กับการดำเนินการแจ้งชำระเงินบิลค่าขนส่งครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมครับ